อันนี้มาทำ Isuzu Mu X สองพันยี่สิบสาม ครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระจกนี่ กระจกมองข้างรุ่นพับมือนะครับ ตัวนี้จะเป็นพับมือ นะก็จะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าแบบนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้า มีตัวนี้เปลี่ยนเข้าไปแทนตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่แทนเข้าไปในตัวเดิม ใส่ตัวนี้เข้าไปตัวนี้ก็จะกลายเป็นพับไฟฟ้า เวลากดรีโมทล็อกรถกระจกตัวนี้ก็จะพับเลยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มพับอยู่ในรถด้วย นะแล้วก็องศาก็ปรับด้วยไฟฟ้าได้ปกติ ทีนี้วิธีใช้งานนะ ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทที่มากับรถนะครับ จะเป็นรีโมทด้วย เป็นกุญแจด้วย เวลาล็อกรถ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแล้วก็พับเลย นะครับ เวลาคลายล็อกรถนะ คลายล็อกที่ตัวรีโมท กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแล้วก็กางออกเลยนะครับ ล็อกรถพับ นะครับ กระจกพับเลย คลายล็อกกระจกกางเลย ตัวสวิตช์ที่อยู่ข้างในเราเปลี่ยนให้ด้วยนะ อ่ะ มาดูสวิตช์อยู่ตรงนี้ ตัวสวิตช์ตรงนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ก็จะมีสวิตช์กดพับกระจกเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ นะ เดิมทีตรงนี้จะไม่มีที่กดพับกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเป็นพับองศาตรงนี้อย่างเดียว ตัวปรับตรงนี้ไม่มี เราเปลี่ยนตรงนี้ให้ใหม่หมดเลยนะครับ ก็จะกดพับได้ ล็อกรถกระจกพับ กดจากตรงนี้ก็พับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งหรือรออยู่ตรงนู้น เดี๋ยวคันนู้นตรงนู้น เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งคันนู้น เดี๋ยวคันนู้นจะใส่กระจกมองข้างพับไฟฟ้าเหมือนกัน ครับ ตัวนั้นกำลังเลื้อยอยู่ แล้วก็จะเอาชุดกระจกมองข้างแบบนี้ไปใส่ ของเดิมตัวนั้นก็จะเป็นแบบพับมือนะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นพับไฟฟ้านะ ตรงนู้นเลย เดี๋ยวไปดูคันนู้น อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Mu X สองพันยี่สิบสาม เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพับมืออย่างที่บอกก็คือเวลาพับเนี่ยจะใช้มือพับนะครับ แต่ว่าปรับองศาเนี่ยใช้ไฟฟ้าปรับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เป็นพับไฟฟ้า อ่ะแล้วก็คันนี้ลูกค้าก็จะมีรื้อเบาะนะครับรื้อเบาะรื้อแผงประตูไปหุ้มหนัง อ่ะตัวนี้เราก็จะติดกระจกมองข้างไปก่อนเลย เดี๋ยวแผงประตูกับหนังหุ้มเสร็จก็เดี๋ยวมาประกอบทีหลัง นะครับ ตัวนี้เราจะใส่กระจกเข้าไปก่อนเลย อ่ะ ตัวนี้เสร็จแล้ว ตัวนี้กระจกเปลี่ยนให้ใหม่ เอารุ่นที่มันพับมือออก อันนี้จะเป็นพับไฟฟ้าใส่เข้าไปแทนนะครับ เวลาล็อกรถตัวนี้พับเลย มีไฟเลี้ยวกระจกพับเลย นะครับ คลายล็อกรถ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างกลางออกเลย ข้างในมีปุ่มกดพับอยู่ข้างในด้วยนะ ใส่ให้เรียบร้อยนะ ข้างในจะมีปุ่มกดตรงนี้ด้วย กดพับได้ กดกลางได้นะครับ มานี้เลย นะครับ โอเค อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย โอเค เรียบร้อย